i7k Studio วันนี้ขอเสนอตอนแนะนำดารา AV และคลิปนี้ที่ผมจะมาแนะนำนะครับ เธอเนี่ยก็เป็นลูกครึ่งไทย และเธอก็สามารถพิมพ์ภาษาไทยได้ด้วย มิยาสกิริน หรือที่เรียกสั้นๆว่ารินจัง เธอได้กลายเป็นที่นิยมในหมู่หนุ่มไทยที่ชอบหนังวาบหวิวในญี่ปุ่น เพราะว่าเธอนั้นเป็นลูกครึ่งไทยนั่นเอง แล้วก็มีข่าวแว่วๆมาว่าชาวญี่ปุ่นได้เริ่มให้ความสนใจเธอมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ เพียงเพราะว่าเธอเป็นนักแสดงที่มีสายเลือดไทย และในทวิตเตอร์ส่วนตัวของเธอ เธอได้ทวิตข้อความในทวิตเตอร์ส่วนตัวเป็นภาษาไทยว่าขอบคุณทุกคนมากๆที่ติดตามแล้วก็ช่วยเชียร์ และเมื่อคนไทยเราเนี่ยรู้ว่าเธอมีสายเลือดไทย ทวิตเตอร์ของเธอก็มียอดติดตามเพิ่มขึ้นทันที และหนังเปิดตัวของเธอมีชื่อยาวเหยียดว่า เปิดตัว AV หน้าใหม่มิยาสกิริน สาวลูกครึ่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ พนักงานออฟฟิศของ SOD ก็ตามนั้นนะครับสำหรับใครที่ไม่อยากพิมพ์ชื่อยาว เรามีวาร์ปท้ายคลิป ทั้งนี้ทั้งนั้น จากที่เธอเป็นเพียงสาวน้อยธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง ซึ่งไร้กระแสทางโซเชียลใดๆ กลับกลายเป็นว่าตอนนี้เธอมียอดติดตามในทวิตเตอร์มากกว่า 70,000 follow แล้ว และเธอก็ได้เปิดเผยภาพในสมัยเด็ก ซึ่งเจ้าตัวเนี่ยนะครับได้ระบุว่าภาพของเธอเนี่ยเป็นภาพวัยเด็กที่เธอใช้ชีวิตอยู่ในประเทศไทย แล้วตอนนี้นะครับไทยกำลังจะกลายเป็นตลาดใหม่ของหนัง AV เพราะว่าทางบริษัทแล้วก็นักแสดงชาวญี่ปุ่น พวกเขาเนี่ยนะครับก็ได้เริ่มให้ความสนใจมากขึ้นเรื่อยๆเพียงเพราะว่าหลังจากที่ผลงานฟอร์มเล็กของดาราหน้าใหม่คนหนึ่ง ได้รับความสนใจอย่างเกินคาดเพียงเพราะว่าเธอมีสายเลือดไทย และนี่คือวาร์ปของเธอเพื่อที่อยากให้เพื่อนๆเนี่ยได้ไปติดตามและก็สนับสนุนผลงานของเธอ
Peter Pan, that's what they call me. I promise that you'll never be lonely.